เมื่อเลิกเรียนแล้ว วิน ริน และชิน สามคนพี่น้องก็เดินทางกลับบ้าน เมื่อเด็กๆ เห็นรถไอศกรีมที่จอดอยู่หน้าสวนสาธารณะ จึงต่างพากันเดินเข้าไป พี่วิน รินอยากกินไอติม
ชินก็อยากกินไอติมด้วยครับ ได้สิว่าแต่เขาไม่ได้เรียกว่าไอติมนะ แต่เขาเรียกว่าไอศกรีมต่างหาก
ทำไมถึงเรียกว่าไอศกรีมล่ะคะ ปกติก็เห็นเรียกแต่ไอติม
ก็เรียกผิดกันนะสิ จริงๆ แล้วคำว่าไอศกรีมเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ลองทายดูซิว่าคำนี้มาจากภาษาอะไร จะใช่ภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับ ใช่แล้ว
แล้วนอกจากคำว่าไอศกรีมแล้ว ยังมีคำอื่นอีกไหมคะ
มีสิ มา เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง จริงๆ แล้วภาษาไทยมีการยืมคำจากภาษาต่างประเทศมาใช้กันแพร่หลาย เพราะฉะนั้นเราควรฝึกอ่านเขียนและใช้คำเหล่านั้นให้ถูกต้องนะ เรามารู้จักกับคำที่มาจากภาษาอังกฤษก่อนดีกว่า ก็อย่างเช่นคำว่าไอศกรีม แบตเตอรี่ เซลเซียส ฟรี ซูเปอร์มาร์เก็ต เชิ้ต อินเทอร์เน็ต เมตร เป็นต้นจ้าไหนพี่วินลองนำคำที่มาจากภาษาอังกฤษมาแต่งเป็นประโยคให้ดูหน่อยซิแค่พูดเป็นคำๆชินยังนึกภาพไม่ออกเลย ได้สิ ก็อย่างเช่นคำว่าแบตเตอรี่ สามารถแต่งประโยคได้ว่าพ่อไปเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ที่อู่คำว่าเซลเซียสสามารถแต่งประโยคได้ว่าวันนี้อุณหภูมิ 23 องศาเซลเซียสเรามาดูอีกสักประโยคดีกว่าคำว่าฟรีกับซูเปอร์มาร์เก็ตสามารถแต่งประโยคได้ว่าแม่ได้รับของแจกฟรีจากซูเปอร์มาร์เก็ต
รู้จักกับคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันไปแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เรามาดูคำที่มาจากภาษาจีนกันต่อเลยนะคะ นอกจากคำที่มาจากภาษาอังกฤษแล้ว ยังมีคำที่มาจากภาษาอื่นอีกไหมคะ
มีสิ ก็คำที่มาจากภาษาจีนยังไงล่ะ ก็อย่างเช่นคำว่าเซียมซี เก๊กฮวย ก๋วยเตี๋ยว ตะหลิว ปุ้งกี๋ โต๊ะ เกี๊ยว เกี๊ยมไฉ่ บะหมี่ เป็นต้นจ้ามา เดี๋ยวพี่จะแต่งประโยคให้ดู ก็อย่างเช่นคำว่าเซียมซี สามารถแต่งประโยคได้ว่าบางคนไปวัดแล้วชอบเสี่ยงเซียมซี คำว่าเก๊กฮวยแต่งประโยคได้ว่าคุณปู่ชอบดื่มน้ำเก๊กฮวย คำว่าก๋วยเตี๋ยวสามารถแต่งประโยคได้ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารที่เรานิยมรับประทาน เนี่ยก็ยังมีอีกนะแต่เอาไว้ก่อนดีกว่า
เก่งจังเลยค่ะพี่วิน เอาไว้พี่วินค่อยอธิบายให้พวกเราฟังอีกนะคะ
ได้สิถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะ ดีเหมือนกันชินก็หิวข้าวแล้ว
รู้จักกับคำที่มาจากภาษาต่างประเทศกันไปแล้ว คราวนี้เรามาช่วยกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ในชีวิตประจำวันของน้องๆ มีการใช้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศคำใดบ้าง เรามาดูตัวอย่างคำตอบคำที่มาจากภาษาต่างประเทศกันดีกว่าค่ะ เช่นคำว่า แบตเตอรี่ อินเทอร์เน็ต ก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยมไฉ่ และก่อนจากกันวันนี้ เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ให้น้องๆ เลือกคำที่มาจากภาษาอังกฤษและภาษาจีน แยกลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ คำที่มาจากภาษาอังกฤษก็จะมีคำว่า ไอศกรีม แบตเตอรี่ เซลเซียส ฟรี ซุปเปอร์มาร์เก็ต เชิ้ต และอินเทอร์เน็ตค่ะ ส่วนคำที่มาจากภาษาจีนคือคำว่า ก๋วยเตี๋ยว ตะหลิว ปุ้งกี๋ โต๊ะ เกี๊ยว เกี๊ยมไฉ่ และบะหมี่ค่ะ คำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้นมีมากมายหลายคำ น้องๆ ก็ลองสังเกตกันนะคะ ว่ามีคำใดบ้างที่มาจากภาษาต่างประเทศ และคำเหล่านี้เราก็ควรที่จะใช้ให้ถูกต้องด้วย ในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะน้องๆ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ